เปิดของชำร่วยในงานแต่งหมาก ปริญ คิมเบอร์ลี่ ไม่เหมือนใคร ไม่รวยจริงทำไม่ได้ เปิดของชำร่วย เปิดภาพของชำร่วยงานแต่งหมาก ปริญและคิมเบอร์ลี่ กล้องฟิล์มสลักชื่ออักษรย่อเจ้าบ่าวเจ้าสาว สวยเลิศมีความหมาย เก็บภาพความทรงจำแสนโรแมนติกได้ไม่รู้ลืม หลังจากคู่บ่าวสาวซุปตาร์ชื่อดังของเมืองไทยหมาก ปริญ สุภารัตน์และคิมเบอร์ลี่ แอนโวเทมัส จูงมือเข้าประตูวิวาห์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 กันยายน 2566 ณ ทะเลสาบโคโม ประเทศอิตาลี ท่ามกลางบรรยากาศเมืองสวยๆ ที่ส่งให้งานแต่งงานโรแมนติกมากยิ่งขึ้น นอกจากภาพรวมของงานที่ทำให้แขกผู้มีเกียรติเกิดความประทับใจแล้ว สิ่งหนึ่งที่ประทับใจสุดๆ คือ ของชำร่วยแต่งงานของคู่รักดารา เป็นกล้องฟิล์มสีขาวดำสุดเรียบหรู พร้อมสลักชื่ออักษรย่อคู่บ่าวสาว ภาษาอังกฤษว่า M และ K บอกเลยว่าไอเดียของชำร่วยทั้งเลิศทั้งปัง เพราะช่วงนี้กระแสกล้องฟิล์มถือว่ากำลังมาแรงเลยทีเดียว ภาพที่ได้จะเป็นโทนเก่าๆ ให้ความรู้สึกเหมือนเก็บภาพความทรงจำและช่วงเวลาที่งดงามนี้ไว้ ถือเป็นของชำร่วยงานแต่งงานที่น่าประทับใจมากๆเลยทีเดียว แม้ว่าแต่งงานสุดโรแมนติกของเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงหมาก ปริญและคิมเบอร์ลี่จะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ภาพบรรยากาศภายในงานวิวาห์น่าจะปล่อยออกมาเรื่อยๆ ให้แฟนๆ ได้ติดตามกัน